สวัสดีครับผม AC DARK Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เกม Ragnarok Classic นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพ Knight นะครับ อยู่เมืองพอนเตล่าซ้ายบนนะครับ เข้าประตูมานะครับ ก็คุยกับกัปตันเฮอร์แมนครับที่อยู่ทางขวามือของเรานะครับ แล้วก็กดคุยกับเขาเรื่อยๆนะครับ คุยไปเรื่อยๆครับอ่าแล้วเขาก็บอกว่าให้เราต้องการเป็น King Knight หรือไม่ก็ตอบไปครับท่านครับอ่าเราท่านชื่อนี้หรือไม่อ่าก็ตอบไปครับครับท่านตกลงไปนะครับ อ่าพอเราคุยกับกัปตันเฮอร์แมนแล้วเสร็จนะครับ แล้วเราก็มาคุยกับ Diligent Knight นะครับอ่าตอนนี้ทางเราถ้า job ห้าสิบแล้วก็ผ่านผ่านบททดสอบนี้แต่ก็ต้องคุยอยู่ดีนะครับแต่ถ้า job สี่สิบก็คงต้องหาของมานะครับ แล้วก็เดินลงมานิดหน่อยนะครับอ่ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงโต๊ะนะครับ ที่จะมีสามคนนะคุยกับคนที่อยู่ข้างหน้าเราสุดเลยครับ คุยเสร็จแล้วเขาจะทำให้ทำแบบทดสอบนะครับ ครับก็หลังจากที่แบบทดสอบขึ้นมานะครับ ก็อ่าทำแบบทดสอบเลยครับว่าตอนนี้ผมได้ทำอ่าเฉลยข้อสอบไปแล้วนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ครับหลังจากทำแบบทดสอบแล้วเสร็จนะครับ ก็เดินไปคุยกับอัศวินที่ถือดาบอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เข้าห้องกำจัด monster นะครับกำจัด monster ให้หมดนะครับ แล้วก็เราจะเข้า warp เพื่อไปด่านต่อไปครับ ครับเราก็ออกมาจากห้องแล้วนะครับ ห้องทดสอบนะครับ แล้วเราก็มาคุยกับ Knight ผู้หญิงนะครับ เพื่อทำแบบทดสอบต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็แบบทดสอบผมก็ได้เฉลยไปแล้วเหมือนกันนะครับอ่าก็ทำตามได้เลยนะครับทำตามผมได้ผมได้เลยครับ ครับพอตอบคำถามแล้วเสร็จนะครับ ก็เดินลงมาหาผู้ชายที่เป็นอัศวินนะครับอ่าเขาจะให้เราทำแบบทดสอบก็คือเข้าไปห้ามห้ามตีมอนนะครับห้ามกดกระดิ่งเลยครับก็ยืนเฉยๆเดี๋ยวก็ผ่านทดสอบไปเองครับครับ ครับหลังจากนั้นก็เดินมาหา King Knight ที่แต่งตัวเหมือนเรานะครับ แล้วก็จะ
แล้วก็
กับอ่าที่แต่งตัวเหมือนเราแล้วเสร็จนะครับ ก็เดินกลับไปคุยกับกัปตันเฮอร์แมนนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะครับ คุยคุยไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยจนจบกระบวนการครับก็ก็จบขั้นตอนครับ เราก็จะได้เป็น Knight นะครับ แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ตามในคลิปเลยครับขอบคุณครับ